หาลี่เข้ามาในห้องโถงดวงไฟผูกวิญญาณพร้อมกับเหล่าลูกศิษย์อีกหลายคนที่นี่มีแต่ผู้บำเพ็ญขั้นสร้างรากฐานระดับกลางขึ้นไปท่าทางคนเก่งที่ยังเหลือในสำนักคงมารวมกันที่นี่หมดต่อหน้าอาจารย์หลี่วาหยวนหงฝูและผู้อาวุโสสูงสุดหลิงหูและประตูก็ปิดลงหลิงหูก็พูดแบบตรงๆไม่อ้อมค้อมทหารแนวหน้าแพ้ราบคาบกองทัพใหญ่ของหกลัทธิมารบัดนี้กำลังพากันมุ่งหน้ามาที่นี่ชั่วร้ายมันยังประกาศกร้าวว่าหากเราขัดขืนมันจะล้างบางทั้งสำนักไม่ให้เหลือสิ่งนี้ทำให้เหล่าลูกศิษย์ต่างสิ้นหวังลีวาหยวนจึงพูดต่อว่าที่ผู้อาวุโสสูงสุดทำทีแสดงละครในตำหนักใหญ่เมื่อกี้นั้นก็เพื่อเค้นให้พวกสองจิตสองใจรีบเผยตัวหงฝูก็พูดต่อว่าท่านผู้อาวุโสสูงสุดได้ติดต่อผู้ร่วมอุดมการณ์ของพันธมิตรเก้าแคว้นพวกเขาตกลงจะจัดเตรียมสถานที่หลบภัยแก่เรา ผู้อาวุโสสูงสุดได้ติด จี พี เอส เอาไว้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่แล้วในรัศมีร้อยลี้ทำงานโดยอาศัยการเหนี่ยวนำของอุปกรณ์พูดคุยส่งข้อความหากันได้แล้วทุกคนก็จากไปเหลือเพียงผู้อาวุโสอยู่ในห้องคนเดียว ตัดมาที่ลัทธิมารที่เดินขบวนอยู่ในหุบเขาทัพของหวังฉานกำลังเดินทางสู่หุบเขาห่วงเฟิงจงอู่ก็มารายงานว่าเจ็ดสำนักใหญ่หมดสภาพสำนักเยี่ยนเย่ปิดสำนักเก็บตัวสำนักชิงซวี่บาดเจ็บล้มตายเกลี้ยงมีแค่สามสำนักยังดื้อรั้นพยศไม่เลิกตอนนี้หวังฉานรู้แล้วว่าคนคนนั้นไม่ได้ชื่อหลี่เฟยวี่แต่เป็นหาลี่สิ่งนี้มันปรากฏในสมุดรายนามศิษย์หุบเขาห่วงเฟิงอากาศหนาวแล้วทำให้หุบเขาห่วงเฟิงหายไปซะได้ก็ดี หาลี่ทำลายเพื่อปิดปากถ้ำเพราะกลัวคนอื่นจะมาพบเข้าจากไปครานี้ไม่รู้จะได้กลับมาอีกเมื่อใดแล้วหาลี่ก็จากไปพร้อมกับชิวฮันหาลี่มารวมตัวกับลูกศิษย์คนอื่นๆหงฝูเห็นชิวฮันหาลี่ก็ว่าเขาเป็นคนใช้ของข้าเองมีพลังตบะไม่เป็นตัวถ่วงอย่างแน่นอนหงฝูก็ไม่ว่าอะไรเมื่อเรือมาถึงทุกคนก็ขึ้นเรือที่มีผู้นำโดยหงฝูแล้วเรือก็ออกเดินทาง ระหว่างอยู่บนเรือหงฝูคุยกับหาลี่ครั้งนี้หงฝูทำหาลี่ผิดหวังเสียแล้วขณะอยู่กับหลี่วาหยวนยังไม่วายถูกเขาหลิงโซ่ปั่นหัวไม่อาจพลิกกลับมาชนะได้หาลี่จึงรู้ว่าท่านอาจารย์ไม่ได้รับจดหมายของหาลี่ที่ส่งไปแต่เรื่องมันผ่านไปแล้วมัวฟื้นฝอยหาตะเข็บก็เปล่าประโยชน์ก่อนออกเดินทางผู้อาวุโสสูงสุดกำชับเป็นพิเศษให้หงฝูพาหาลี่ไปด้วยจากนั้นหงฝูก็ใช้อาวุธพิเศษธงวายุเมฆาสิ่งนี้ช่วยทำให้เรือล่องหนซ่อนเอาไว้จากศัตรูได้ กลับมาที่หุบเขาหวงเฟิงลี่วาหยวนมาพบกับเหลยหวานเฮ่อถามถึงหงฝูก็รู้ว่านางได้นำศิษย์บางส่วนล่วงหน้าไปก่อนแล้วจากนั้นเราสองคนจะตามไปที่หลังวาหยวนสงสัยว่าผู้อาวุโสนั้นเป็นคนสั่งเองจริงหรือเปล่าจึงขอออกไปยืนยันอะไรบางอย่างสักหน่อยแล้วก็ขึ้นมังกรจากไป ลี่วาหยวนก็กลับมาพบกับหลินหูอีกครั้ง เขาสังเกตเห็นกลีบดอกไม้ชิ้นหนึ่ง ก็รู้ได้ทันทีว่าคนผู้นั้นมาหา เท่านี้วาหยวนก็เข้าใจทุกอย่างแล้ว จึงขอตัวลา หลิงหูก็อ้างคำสอนคาบแรกที่สอนหลี่วาหยวนตอนเข้าสำนักใหม่ๆ ระดับบำเพ็ญสูงที่สุด ผู้เจริญต้องตัดรัก ซึ่งได้แก่ดับกิเลส รู้จักปล่อยวาง วางตัวให้รู้กาลเทศะ ลี่วาหยวนจำได้ยอมเสียคนหนึ่ง หยิบมือแลกกับการคงอยู่สืบไปของสำนัก แต่ขอถามกลับคำเดียว หงฝูกับเหล่าลูกศิษย์รู้เรื่องนี้ด้วยไหม ถ้างั้นลี่วาหยวนก็ขอบังอาจไปถามหงฝูเอาเอง สิ่งนี้สร้างความโมโหให้กับหลิงหูยิ่งนัก แล้วตอนนี้ก็จบลง